สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Bounty Rush ผมครับ Mr.K ก็แน่นอนนะครับกาชาใหม่มานะครับ ผมก็ต้องเปิดกาชาแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแจก ID แน่นอนนะครับ ก็ทุกคลิปที่ผมเปิดกาชาผมมีแจก ID แน่นอนนะของเกมนี้อาจจะเป็น ID นี้หรืออาจจะเป็น ID อื่นๆ ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่แจกแน่นอนทุกคลิปที่เปิดกาชาเกมนี้นะ ไม่มีคลิปไหนที่ไม่เคยแจกนะครับ ก็รอติดตามได้ในของแฟนเพจของ Mr.K นะครับ เดี๋ยวมีแจกนะ ซึ่งวันนี้ครับเป็นฉลอง5 ปีใน part ที่ 2 ตอนแรกนึกว่า part 3พอคิดว่าไอ้เจ้า S แล้วก็ยามาโตะคือ part 1ไม่ใช่แฮะ S ยามาโตะคือก่อน 5 ปี part 1ก็คือจะเป็นไอ้เจ้าหนวดขาว และ part 2ก็คือจะเป็นโรเจอร์ตอนนี้ ซึ่งเป็นโรเจอร์สีดำแม่งโคตรน่าได้เลยครับ วันนี้มีเพชรอยู่ที่ประมาณน่าจะ 5,500 ละมั้งคือเยอะมากอะ5,500 เพชรละมั้งประมาณนั้น เปิดกาชาหาโรเจอร์สีดำกันครับเป็นสีใหม่เนาะ เห็นในตัวอย่างเห็นมันเอาไปสู้กับหนวดขาว มันไม่โดนไอสั่นของหนวดขาวใช่ไหม แม่งโคตรดีเลยอ่ะผมตอนนี้เล่นน่ะ ผม เกลียดไออาการสั่นของหนวดขาวมากๆเลยอ่ะ <laughs> พอโดนทีนึงทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ สามารถชิงสมบัติได้โดยไม่สนศัตรูก็คือว่าศัตรูอยู่ใน ธงก็สามารถชิงได้เลยเนาะ หลังจากกด skill 2จะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มไม่โดนซัดปลิวอันนี้ใช่ไหมที่เป็นการกันสั่นของหนวดขาวอ่ะดีฮะ จะได้เอามาฆ่าหนวดขาวสักที <laughs> ตอนนี้คือหนวดขาวแม่งโคตรน่ารำคาญเลยอ่ะคือมันเก่งมากเลยนะ แล้วก็น่ารำคาญโคตรๆแล้วก็เบนนี่ไอ้เจ้าโอเด้งอ่ะโอเด้ง legend ที่แม่งไม่ตายสักทีเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันโอเด้ง legend เนี่ยก็มา กาชาใหม่เอามาฆ่า หนวดขาวโอเด้งน่าจะดีอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันจะชนะทางกันขนาดไหนนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะจัดการได้ดีเลยแหละก็เป็น โรเจอร์สีดำสายวิ่งนะครับ แล้วก็เป็นเลลี่สีดำสายป้องกันเนาะมา2ตัวใหม่ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรนะครับ ร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็ร้านนี้ครับก็มีการขาย ID ดองเพชรหลายราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ขายมานานนะเชื่อถือได้นะครับ มีหลายเกมด้วยทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush บีเบรฟโซเกมของ Black Clover เกมของ Dragon Ball Legends หรือจะเป็นเกมของOne Piece Treasure Cruise ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีหลากหลายราคานะอย่างเช่นเป็นเกมของ One Piece Bounty Rush เนาะที่ผมซื้อมานะครับ ผมก็ซื้อมาในราคาอยู่ที่มา400กว่าบาทนะ ซึ่งราคาไม่แพง 400 บาท แล้วได้เพชรตั้งเยอะอย่างที่เห็นนะ 5,000 เพชรเนี่ย ก็ค่อนข้างจะถูกมากๆนะครับแล้วก็มีการขาย ID แบบสุ่มด้วยราคา10 บาทเนาะก็สามารถถ้าหากคุณคิดว่าดวงดีลองซื้อก็ได้ถ้าหากคุณดวงดีถูกขึ้นมาเนี่ยมันโคตรคุ้มเลยนะ10 บาทได้เพชรประมาณ 5,000 4,000 เม็ดโคตรคุ้มนะครับนี่เลยราคาหลากหลายเนาะมีทั้ง Android และ iOS นะครับ ร้านของ Zombie Rush ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ครับ Zombie Rush ครับ มาลุยกันเลยก็เห็นว่าโรเจอร์มันคือ EX ใหม่ใช่ไหมส่วนเรลี่คือ Legend ใหม่ มากาชา5 ปี part ที่2 Gold D Roger Silver เรลี่มา สีดำแต่ขอธงทองอย่าธงดำแต่ขอตัวสีดำดำ มาโรเจอร์เรลี่ มาเอากดไม่ติดมาเอามา กดไม่ติด สายวิ่งแล้วก็ป้องกันหาแค่2สาย วิ่งป้องกัน สักตัวไปเนี่ย สักตัวไหมไม่มีเหรอ skip แล้วกันนะ วิ่งโรเจอร์ วิสต้าแหมมีผ้าคลุมแต่หมวกไม่ใช่ครับวิสต้า ไอ้เจ้าวิสต้าตอนแรกผมคิดว่ามันคือสายโจมตีนะ เห็นคนก็เอามาเล่นกันนึกว่าสายโจมตีเห็นบู๊ชิบหายเลย <laughs> อ๋อวิ่งเหรอ ครั้งที่2มาวิ่งป้องกันโรเจอร์โอ้โหโอ้โห skip แล้วกัน โล่งโจ้งเหลือเกิน ก็เดี๋ยวจะมีการตัดคลิปนะครับบอกไว้ก่อนนะเพราะมันยาวมันเปิดเยอะมันยาวแน่ๆแต่ถ้าออกมาไวก็ดี ธงสีทอง มาโรเจอร์อีกกดไม่ติดทำไมมันกดไม่ติดวะมือถือไปเลยเนี่ย เลื่อนขึ้นไม่ติด วิ่ง ป้องกันเรลี่มาแล้วครับแน่นอนครับเรลี่ Silver เรลี่สีดำเปิดครั้งที่3มาเลยครับ คืออยากได้นะแต่ผมขอตินิดนึง คือภาพพี่แกมัน <laughs> ดูแบบ ไม่ค่อยจะอลังการเลยดูธรรมดาธรรมดาอาจจะเป็นเพราะผมเล่นเกมของ One Piece Treasure Cruise มามากมั้ง เพราะตัวเนี้ยของใน One Piece Treasure Cruise อะภาพเนี้ย มันคือตัวละคร4ดาวธรรมดาไงก็รู้สึกว่าติดตาจากเกมนั้นมาทำให้รู้สึกว่าดูเรลี่ตัวเนี้ย มันดูธรรมดา <laughs> แต่จริงๆคือมันคือตัวละครLegend นะครับผมลืมแคปภาพอีกแล้วเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวขอแคปภาพเบื้องหลังก็ได้ โอ้โหแหมหีบมาซะดีแต่ดึงนั้นขาว skip แล้วกันนะ โอเคตอนนี้หมดไปแล้ว200เพชรนะครับครั้งที่5แล้วก็กาชานี้เปิดได้ทั้งหมดคือ14รอบเนาะ14รอบก็สามารถเอาตั๋วไปเปิดหาเป็นโรเจอร์เลลี่แบบการันตีได้นะครับ14รอบนี่ใช้กี่เพชรวะเดี๋ยวเรามาดูกันขอออกก่อนแล้วกันนะจะได้จบไวๆสวยๆทองทองมา โกดีโรเจอร์มันเลื่อนไม่ขึ้นอีกแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย โรเจอร์ เลื่อนขึ้นยากเหลือเกิน เอ้าเลลี่ตัวดึงแคปภาพก่อน เอาทำภาพปกก่อนครับ เลลี่มาอีกตัวหนึ่งครับตอนนี้เป็นเวลที่70แล้วนะเหลือเป็นโรเจอร์เลลี่คือเป็น ป้องกันก็ต้องเป็นเลลี่ใช่ไหมโรเจอร์มันคือวิ่งอันนี้เป็นโรบินจาง ตอนนี้เลลี่เวลที่70นะครับเหลือแต่โรเจอร์ โกดีโรเจอร์มาวิ่ง วิ่งมา โอ้โหธงดำขอตัวสีดำไม่เอาธงดำนะ อีกสัก2ทีเดี๋ยวตัดคลิปแล้วป่ะ มาเอาโรเจอร์มาก่อนโรเจอร์มาก่อนวิ่ง สีดำ จะเล่นคู่กันอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้พวกสีดำสีขาวเนี่ยมันต้องจัด sup เป็นสีอะไรถ้าหาก มีความรู้ตรงนี้ช่วยกรุณาบอกผมหน่อยนะครับเพราะผมไม่เคยเล่นสีขาวสีดำมาก่อนนะ ไม่รู้ว่า support ต้องจัดเป็นสีอะไรนะ แม่งได้กดเลื่อนขึ้นเลื่อนไม่ติด <laughs> มือถือมันเลื่อนหรือไงเนี่ยกดเลื่อนขึ้นไม่ติด มาโรเจอร์ ป้องกัน โอ้โหเลลี่80เลยครับวิ่งป้องกันนี่เหรอ เอาโรเจอร์มามั่งนี่เป็นเบ็ตตี้ ตอนนี้ครับเลลี่เขาเวล80เป็นที่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไวมากๆเลลี่ก็เลลี่เป็น legend เนาะอาจจะทำให้ออกง่ายกว่าโรเจอร์แน่ๆเลย เลลี่ครับ80เรียบร้อยเลยครับไวนะเปิดไปแค่7รอบ8รอบเองเนาะก็ได้แล้วเลลี่80มา ต่อไปลุยกันครับรัวๆเลยโรเจอร์จงมา เลลี่มาอีกตัวเลยครับตอนนี้ครับเลลี่เวลที่85เรียบร้อยเลยครับก็โรเจอร์ยังไม่มานะ เลลี่คือ85นะใกล้เลยครับใกล้ร้อยแล้วครับโรเจอร์มาโอ้โหโล่งโจ้งเหลือเกินป้องกันเลลี่อีกดิ ไม่ใช่เป็นคิดโอเค โรเจอร์อยู่ไหน แล้วก็เลลี่ครับ90แล้วครับ <laughs> เลลี่เองมารัวมาก โอเคก็ดีแหละมารัวมากแต่ หัวหน้าแกกัปตันของแก โรเจอร์เอามาด้วยนะ เอามาด้วยโกดีโรเจอร์มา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  โรเจอร์วิ่ง วิ่งแม่งเลยไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> วิ่ง วิ่งมา สีดำวิ่งมาโรเจอร์โรเจอร์ โกโรเจอร์ มาวิ่ง วิ่ง ไหนวะวิ่งสักตัวไปเนี่ยวิ่งป้องกันเลลี่ดิใช่ไหม ไม่ใช่ใครวะ ออคีเอมอน เฮ้ยยากจริงโรเจอร์ 1,000 เพชรนะครับได้หมดไปนะครับแล้วก็ได้เลลี่เวลที่95เลยครับ 1,000 เพชรเลลี่เวล95โรเจอร์60ยังไม่มาเลย 1,000 เพชรแล้วนะครับ ขอดู rate ออกสักแป๊บหนึ่งดิ rate โรเจอร์กับเลลี่มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ เลลี่ออกยังรัวโรเจอร์ยังไม่ออกเลยสักตัว อ๋อนี่ไงเลลี่คือมัน rate 1เท่าส่วนโรเจอร์มัน rate แค่ 0.2 เท่า ถึงว่า <laughs> เลลี่ออกดีดีดีชิบหายเลย เรียบร้อยครับเลลี่ครับเวล100เรียบร้อยเลยครับ <laughs> มาไวมาก rate มันของจริงนี่หว่า rate 1เท่านี่ของจริงเลยเปิดแค่ 1,100 เพชรนะครับเลลี่เวล100เป็นที่เรียบร้อยเลยครับก็ มาไวดีมากมาไวเกินเอาหัวหน้าเกมมาด้วยนะ โรเจอร์นะโกจีโรเจอร์มาสักตัวเถอะนะ เอามานะมา เลลี่100แล้วมาโรเจอร์ตามมาโรเจอร์วิ่งโจมตีเนี่ยไม่ออกแต่โจมตีไม่ออกโจมตีออกป้องกันเอาอีกแค่โจมตี2ตัว โรเจอร์ยังไม่มาเลยครับตอนนี้ครับหมดไปแล้วครับ 2,000 เพชรนะครับ 2,000 เพชรแล้ว โรเจอร์อยู่ไหน วิ่งโรเจอร์นามิจัง คือ เลลี่เนี่ย หลังจากเลลี่ครบ100นะครับเลลี่ก็ยังไม่ออกมาอีกเลยนะจริงๆออกมาอีกก็ได้แหละเพราะ จะได้เป็นโคล่าเนาะ แต่ก็ยังไม่มานะครับ <laughs> โรเจอร์ก็ยังไม่มา ขอเปลี่ยนไปเปิดกาชาฟรีหนวดขาวก่อนนี้เอาหนวดขาวสักตัวนึงก่อนมาให้มันรู้สึกดีขึ้นมามาหนวดขาวมาจากกาชาฟรีจัดมาโอ้โหกินคนเดียว แต่คลิปเลยแล้วกัน ต้องไปป้องกันหนวดขาวโจมตีไม่เอา ไอกาชาฟรีเนี่ยมีใครได้หนวดขาวจากกาชาฟรีไหมครับ ผมเปิดกาชาฟรีไอดีหลักไม่เห็นเคยได้อะไรดีๆสักตัวเลย อยากจะย้ายมาเปิดหน่วยขาวแล้วเว้ย อ๋อหน่วยขาวผมมีตัวดำเนาะ ก็ได้หน่วยขาวแน่นอนหนึ่งตัวแหละตอนนี้เอามา หาโรเจอร์มุ่งหาโรเจอร์ตัวเดียวเลยนะโกดีโรเจอร์เจ้าโจรสลัด โรเจอร์ <laughs> ธงดำมาในสภาพนี้ ไอ้นี่ก็ออกจัง <laughs> คือแบบ ลูฟี่สแน็คแมนออกมาก็หวังให้ได้เป็นวิ่งแม่งมีเกราะ ป้องกันสองตัว ออกมาจ้างไอเลลี่หัวหน้าแกอยู่ไหน จะหมดแล้วครับอีก 3,000 เพชรเนี่ยโรเจอร์มันยังไม่มาตัวเลยเลเวได้ วิ่งสมมติออกเป็นป้องกันออกเป็นโจมตีนะครับเยอะมาก โจมตีป้องกันป้องกันออกอย่างเยอะเลยนะวิ่งออกน้อยแต่วิ่งออกมาทีนึงก็อะไรก็ไม่รู้อีวานครอฟอย่างเงี้ย โซคิงเงี้ย แต่ละตัว ใกล้เลยครับใกล้พดไอ้ใกล้พดเลยใกล้เพชรหมดใกล้พดหมด ใกล้เพชรหมด มาถึงกาชา step ที่14สุดท้ายของกาชา step แล้วครับ โรเจอร์อยู่ไหนวะ โรเจอร์มันอยู่ไหน ตัวเนี้ยหายไปไหน สีวิ่งอ่ะวิ่งสีดำวิ่งสีดำไม่ใช่ธงดำวิ่งออกเยอะเหลือเกินโจมตีป้องกันแล้ววิ่งไปแล้วเหมือนไอ้กาชาเนี่ย มา โรเจอร์ออกาชานี้สรุปก็คือถ้าจะเปิดได้แบบการันตี14 step ใช้เพชรอยู่ที่ 3,500 เพชรนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะตั้ง 3,500 นะโรเจอร์ไม่มาสักตัวเลยมาตัวนะก่อนเนี่ยก่อนที่จบอะเอามาสักตัวนึงก่อนมา โรเจอร์โอ้โห โจมตีอีกแล้ววิ่งไปไหนวิ่งว่าอีก2ทีมาครับอีก2ที โรเจอร์วิ่ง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 ออกมา ออกมาโร เจอร์มันแดงออกไปเนี่ยโรเจอร์วิ่ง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 มามาโรเจอร์วิ่งมาวิ่ง วิ่งไหนวะไหนอะไหน วิ่งป้องกัน ไอ้เวสุดท้ายลงป้องกันอีกแล้ว ว่าแหละไม่ลงโจมตีก็ลงป้องกัน เฮ้ย ครั้งสุดท้ายนะครับมา วิ่งมาโกดีโรเจอร์มา ปิดฉากสวยๆโรเจอร์ธงแดงยังมีหวังอยู่ครับมาดึงสีทองมา โรเจอร์ มาวิ่งลูฟี่สแน็คแมนมาดึงมาธงวิ่งวิ่ง วิ่งป้องกันเลลี่ดิใครวะรอ วิ่งมาโรเจอ ใครอะเบลมี่วิ่งโรเจอร์ใครอะ อ๋อไอ้เจ้าลิคุกิว แม่ง สุดท้ายครับเปิดกาชาไป14 step นะครับโรเจอร์0ตัวโอ้โหเจ็บช้ำกระดองใจเหลือเกิน มาเดี๋ยวไป เปิดตั๋วกันนะครับตอนนี้มีตั๋วครบแล้วแล้วก็มีเพชรอีก แปลว่า ID เนี้ยมีเพชรอยู่ที่ 5,700 เมตรนะตอนนี้ผมเพิ่มมาได้เป็น 2,200 นะครับ มาต่อไปคือเปิดตั๋วนะ แม่งงั้นเสียเพชรไม่ได้ มาครับมาเปิดตั๋วคือแบบตั๋ว <laughs> มา ตั๋วก็ตั๋วมาตั๋ว มาครับเปิดตั๋วแม่งงั้นหมดกำลังใจ ไอ้กาชาก่อนเปิดหนวดขาวผมก็ไม่ได้นะ ผมเปิดหนวดขาวเท่าไหร่ 4,000 เพชรใช่ไหมหนวดขาวอะ แล้วมันได้จากการันตีตัวเดียวอะโคตรเซ็งเลยหนวดขาวอะอันนี้มาเจอโรเจอร์อีกอะโอ้โห อ๋อเลลี่ใครอะอ๋อเบลมี่ช่างหัวเมื่อ คือแบบยังเซ็งอะออกมาได้หนวดขาวอีกคลิปก่อนคลิปนี้คงจะเหมือนกันใช่ไหม โอ้ย อ่ะออกกลับมาโรเจอร์มา ไม่ใช่อะ เลลี่ แล้วก็ครั้งที่3นะครับก็จะการันตีเป็นเลลี่กับโรเจอร์ทั้ง2ตัวเลยใช่ไหม การันตีคู่กันเลยก็เลลี่นั้นตอนนี้ผมเวลไป300แล้วครับ แม่งได้มาเยอะชิบหายเลย รู้เยอะไปไหน แต่ก็ดีเอามา เล่นเวล100แต่ปัญหาคือโรเจอร์พี่น้องมันอะไอ หัวหน้ามันอะแม่งเอ้ย มาครับโรเจอร์มาแล้วโอ้โหดีใจชิบหายเลยครับมาสักทีครับโอ้โหได้จากการันตีด้วยเวด้วยแคปภาพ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  โอ้ยโรเจอร์ครับ 3,500 เพชรครับ 3,500 เพชรครับ ได้มาตัวหนึ่ง ตัวเดียว คือแบบ แม่ง <laughs> แม่งชิบหายเลยครับ ผม เปิดหนวดขาวต่ออีกสักนิดนึงนะเพื่อจะได้ไอ้ตัวดำมันจะได้เต็มๆนะ ครบ2ใบ พอตัวดำครบ2ใบปุ๊บจะได้เป็นหนวดขาวอีกตัวหนึ่งจะได้ครบไปเลยเป็น EX 2ตัวเวล60นะครับ <laughs> แม่งเจ็บใจใช่ไหม ถ้าได้ตัวดำอีกใบหนึ่งคือ EX 2ตัวใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ มี EX 2ตัว ID นี้แจมนะแต่เวล60ทั้งคู่เลย แม่งเอ้ย ออกยากเหลือเกิน คือแบบมันเดจาวูอ่ะคลิปก่อนก็กว่าจะได้หนวดขาวมาก็การันตีเลย 4,000 เพชร คลิปนี้ก็เหมือนกัน 3,500 ถึงได้หนวดขาวถึงได้โรเจอร์ตัวหนึ่งโคตรเลยครับ เดี๋ยวขอไปเปิดให้ครบตัวดำก่อนนะครับ อีกประมาณ8ทีมั้งระหว่างทางก็ถ้ามีอะไรดีๆจะตัดมาให้ดูนะครับแต่มันก็ยากนะ ตั๋วดำครบแล้วครับมาเปิดได้หนวดขาว1ตัวนะครับไอดีเทพดีกว่า EX 2ตัวเนี่ยขาวดำครบเลย <laughs> แต่ขาวดำเนี่ยพี่60นะ ก็ มันก็ดูดีนะมี2ตัวเนี่ยทั้งหนวดขาวทั้งโรเจอร์2ตัวครบเลยเวล60ทั้งคู่ก็ ถึงจะเวลน้อยไปหน่อยก็ดีแหละที่มันมีคู่ทั้ง2ตัวเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับไอดีดองเพชร มันขาดใจที่หายเลยตรงๆนะคือแบบทำไมมันไม่ ออกอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ มันขาดใจอ่ะ <laughs> ผมว่าขาดใจเลยโรเจอร์อ่ะคือแบบอุตส่าห์กะว่า คิดมันน่าจะได้มาเวล80ก็ยังดี70 80ก็ยังดีอย่าให้เหมือนกาชาของหนวดขาวเลยคลิปก่อนเลยสุดท้ายแม่งเดจาวูโคตรๆเลยครับ เปิดไปเหมือนกันเด้ ไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวหรือโรเจอร์ มันก็ออกมาเหมือนกันเด้ๆดูดิโอ้โหนี่คือแบบพยายามเอาสักตัวหนึ่งโรเจอร์คือผมหวังนะ สักตัวหนึ่งอะเพราะผมมีเศษจาก ไอดีเนี้ยอยู่ที่600เศษนะ คือเศษขนาดเนี้ยมันอัพถึงเวล100ไม่ได้ไงเพราะงั้นก็ต้องเปิดต่อให้มันได้อีกสัก2ตัว โอ้โหนี่มันงานหยาบโคตรๆเลยนะเนี่ยโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วกันนะเพราะ เดี๋ยวมันยาวเกินไปก็เป็น ID ที่ได้มาแล้วเป็นโรเจอร์แล้วก็เป็น หน่วยขาวนะครับ2ตัวเลย EX 2ตัว ID เทพมาเนี่ย2ตัวเนี่ยแต่เวล60เนาะเดี๋ยวผมแจกนะครับแต่ผมเดี๋ยวดูก่อนจะแจก ID ไหนอาจจะเป็น ID นี้อาจจะเป็น ID เก่าผมที่เป็น ID ของแชงแล้วก็ หนวดแชงแล้วก็ไคโดเวล100เหรียญครบ 70% ครบอาจจะแจก ID นั้นหรือ ID นี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับติดตามกันได้ใน Facebook Fanpage ของ Mr.K เนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มมาใช้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ